เล็บเท้าลูก ทุกครั้งที่ลูกตัดเล็บ ใช่ไหมครับ ตัดเล็บเล็บของเราจะเป็นโปรตีน ใช่ไหมครับ รู้ได้ไงว่าเป็นโปรตีน โปรตีนต้องยืดหยุ่น รู้ได้ไงว่ายืดหยุ่น ลูกลองดึงคอตัวเอง เห็นไหมครับ นะครับ มันจะต้องดึงกลับได้ แต่วันนี้ลูกลองกลับไปดึงยายลูก จะดึงถึงท่าใส่ลวดเลยลูก คุณไม่เคยมาที่นี่หรอกคุณดู YouTube นะครับ ดังนั้นลูกจ๋า เห็นไหมครับว่า ถ้าเป็นเด็กต้องยืดหยุ่น แต่ถ้ายายต้องหย่อนยาน เพราะโปรตีนจะเสื่อมสภาพแล้ว เพราะยายกำลังเริ่มจะลาออกจากการมีชีวิตแล้วเห็นไหมลูก ดังนั้นลูกจ๋าข้อหนึ่งเราจึงได้คำตอบแล้วครับว่าในตัวเรามีกระบวนการเผาผลาญหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเมตาบอลิซึมครับ ดังนั้นข้อหนึ่งครับ สารกอไก่ลูกจะต้องเป็นแก๊สออกซิเจน เวลาตัด choice ครับ ข้อสอบมปลายจะมีห้า choice เราดู choice แนวดิ่งแบบนี้ ดังนั้นกอไก่ครับจะต้องเป็นแก๊สออกซิเจน เพราะออกมาจากกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช แต่ขอไข่ครับออกมาจากการหายใจจะต้องเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แต่แน่นอนครับ เราเป็นสัพพวิทยาคม เราเป็นตัวแทนประเทศไทยในวันนี้ นี่คือเทปแรกของประเทศไทยในปีนี้นะครับนะครับอ่ะรายการนี้ก็จะออกเพราะปีนี้เราจะอัดที่นี่ที่เดียวครับลูกครับอ่ะลูกจ๋ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ลูกจะต้องบอกว่าหนึ่งต้นไม้จะต้องดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าส่วนไหนของต้นไม้ครับ ใบสุดยอดลูกนะครับ ต้องเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แต่แน่นอนครับ ต้นไม้จะมีชีวิตรอดเราอ่านอกจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าทางใบ และทำไมต้นไม้ต้องมีราก เพราะรากทำหน้าที่ในการดูดน้ำเขาจึงบอกว่าไม่ควรปลูกต้นไม้ไว้ใกล้ห้องอ่าถ้าใกล้ไม่ควรใกล้ห้องน้ำเพราะรากมันจะมุดเข้ามาในโถส้วมเรา โอเคไหมครับ แต่ไม่ควรจะปลูกต้นไม้ไว้ในห้องนอนอ่านั่นอีกคำตอบหนึ่งนะครับอ่าทำไมอ่ะเพราะรากจะเป็นตัวดูดน้ำลูกดูกระบวนการนี้ ลูกดูกระบวนการนี้ นักเรียนทั้งประเทศครับ ดูสัพพวิทยาคมเป็นตัวอย่างครับ ความอ่าลูกจ๋าต้นไม้ดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าทางใบ ดูดน้ำเข้าทางราก ตอนนี้ครูติงหลบเสียงไปว่าเน้นแล้วนะครับ ลูกจ๋าสังเคราะห์แปลว่าสร้าง เราเรียกว่าสังเคราะห์ด้วยแสงนักเรียนทั้งประเทศดูครู